ตอนที่ 248 พรสวรรค์ของเซียวเหยียน 3 เมื่อเห็นสีหน้าอึ้งของโจถิงโอเสินเฟิงก็หัวเราะออกมา เขาชอบสีหน้าแปลกใจของคนอื่นๆ รวมถึงสีหน้าของโจถิงตอนนี้ด้วย จริงๆ แล้วมันไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ โจซินเอ๋อส่ายหน้าและพูดด้วยสีหน้าจริงจัง จากตอนที่เข้าร่วมสำนักคังเฉียงมันก็แค่ 20 วันเอง ใน 20 วันที่ผ่านมานี้ระดับการบ่มเพาะของเซียวเหยียนกลับเพิ่มขึ้นมหาศาล โจถิงมองไปที่เซียวเหยียนด้วยสีหน้าตะลึง มันเป็นไปได้ยังไง 20 วันก่อนเซียวเหยียนยังอยู่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ 3 ผ่านมา 20 วันเขากลับอยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำนี่มันเป็นเรื่องตลกมันจะเป็นความจริงไปได้ยังไง โจถิงคิดว่าอัจฉริยะที่เขาเห็นมานั้นไม่อาจจะเทียบกับเซียวเหยียนได้ แม้แต่นักสู้ขอบเขตตุ้นส่วนในตำนานตอนยังเด็กก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าในเวลาอันสั้นแค่ 20 วันเขาสามารถพัฒนาจากขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ 3 มาถึงขอบเขตว่าส่วนได้ นี่มันปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ที่ไม่อาจจะเลียนแบบได้ ประโยคต่อมาของโจซินเออร์ทำให้โจถิงแปลกใจยิ่งกว่าเดิม ผู้อาวุโสพี่เซียวเหยียนไม่ได้พัฒนาจากขั้นที่ 3 มาถึงขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำแต่พัฒนามาจากขั้นที่ 1 เพราะการเปลี่ยนทักษะการบ่มเพาะทำให้ระดับการบ่มเพาะของเขาตกไปที่ขั้นที่ 1 ต้องบอกว่าพี่เซียวเหยียนนั้นใช้เวลาไม่ถึง 20 วันขึ้นมาถึงขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำได้ นี่มัน โจถิงพูดอะไรไม่ออก มันไม่อาจจะใช้คำพูดไหนมาอธิบายความรู้สึกเขาในตอนนี้ได้ โจซินเออร์กลัวว่าโจถิงจะไม่เชื่อจึงได้พูดขึ้นมา ผู้อาวุโสหากท่านไม่เชื่อท่านถามท่านเฉาสยงดูก็ได้หรือไม่ก็คนในเขตตงโจได้เลย พี่เซียวเหยียนมีหลายคนที่รู้จักเขาซินเอ๋อไม่ได้โกหก เมื่อได้ยินแบบนั้นโจถิงก็มองไปที่เฉาสยง เฉาสยงยิ้มออกมาอย่างขมขื่นและพยักหน้า ผู้อาวุโสองค์หญิงพูดความจริงเซียวเหยียนใช้เวลาไม่ถึง 20 วันในการบ่มเพาะถึงขอบเขตว่าส่วนข้าได้ให้คนไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วข้ายังไม่ทันได้บอกท่าน เขารู้ว่าเซียวเหยียนเป็นอัจฉริยะที่น่ากลัวแต่เขาไม่คิดว่าเซียวเหยียนและโจซินเอ๋อนั้นจะชอบกันถ้าเขารู้เรื่องนี้เขาคงบอกโจถิงล่วงหน้าแล้ว อัจฉริยะแบบนี้คู่ควรกับโจซินเออร์ โจถิงเงียบไปพร้อมกับรู้สึกช็อกขึ้นมาในใจเขาเพิ่งจะบอกว่าเซียวเหยียนไม่คู่ควรกับโจซินเอ๋อแต่ในพริบตาเซียวเหยียนกลับมีพรสวรรค์ที่น่ากลัวขึ้นมาได้มันเหมือนกับการตบหน้าเขา เมื่อเห็นว่าโจถิงเงียบไปโอเสินเฟิงก็เหมือนจะทนฟังมากพอแล้วและพูดขึ้นหากท่านคิดว่าพรสวรรค์ที่เซียวเหยียนมีนั้นไม่คู่ควรกับซินเอ๋อมันก็ไม่เป็นไรท่านฟังอีกรอบก็ได้ซินเอ๋อพูดต่อสิ โจซินเอ๋อลังเลาขึ้นมา โจถิงมองไปที่โอเสินเฟิงด้วยความสงสัยเซียวเหยียนมีอะไรพิเศษอีกหรือ โจถิงสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดขึ้นมา ซินเอ๋อพูดมา โจถิงลังเลและกัดปากก่อนจะพูดขึ้นตามที่เจ้าสำนักบอกมาพี่เซียวเหยียนนั้นมีพรสวรรค์นักหลอมที่น่ากลัวพรสวรรค์ของพี่เซียวเหยียนยังสูงกว่าพรสวรรค์ในการบ่มเพาะของเขาอีก เมื่อ10 วันก่อนพี่เซียวเหยียนได้ขึ้นเป็นนักหลอมระดับ1ดาว ตอนนั้นเขาทำการศึกษาเรื่องการหลอมไม่ถึง10 วันและใช้เวลาส่วนมากไปกับการบ่มเพาะเวลาที่ใช้ในการเรียนรู้นั้นไม่ถึง1 ใน 3 ครั้งนี้ไม่ใช่แค่โจถิงที่ตะลึงแต่แม้แต่เฉาสยงก็ยังช็อกไปด้วย โอเสินเฟิงยิ้มออกมาใช่เซียวเหยียนได้เป็นนักหลอมระดับ1ดาวแล้วตามความก้าวหน้าของเขาแล้วภายใน1 เดือนเขาคงขึ้นเป็นนักหลอมระดับ2ดาวได้ ตอนที่พูดแบบนั้นโอเสินเฟิงก็ทั้งภูมิใจและสลดพรสวรรค์นักหลอมของเซียวเหยียนนั้นแม้แต่นักหลอมระดับ5ดาวอย่างเขาก็ยังต้องอับอาย อัจฉริยะนั้นเขาเคยเห็นมามากแต่อัจฉริยะแบบเซียวเหยียนนั้นแม้แต่คนยิ่งใหญ่แบบเขาก็ยังต้องทึ่ง หากข้ามีพรสวรรค์เช่นนั้นความสำเร็จของข้าจะอยู่แค่นักหลอมระดับ5ดาวหรือไงโอเสินเฟิงคิดแบบนั้นในใจ โอเสินเฟิงเป็นนักหลอมอัจฉริยะพรสวรรค์ในการหลอมของเขานั้นทำให้คนมากมายต้องตะลึงสุดท้ายแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จแต่พรสวรรค์การหลอมของเซียวเหยียนนั้นกลับน่ากลัวกว่าเขาเกรงว่าทั้งทวีปแล้วคงหาใครเทียบกับเซียวเหยียนไม่ได้ ทุกครั้งที่สอนการหลอมให้กับเซียวเหยียนโอเสินเฟิงก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าเด็กนี่เกิดมาเพื่อเป็นนักหลอม มันคือเหตุผลที่เขารับเซียวเหยียนเป็นศิษย์สายตรง โอเสินเฟิงไม่อาจจะขึ้นเป็นนักหลอม6ดาวได้แต่เขาหวังว่าจะขึ้นเป็นนักหลอม6ดาวได้ผ่านการสั่งสอนครั้งนี้ โอเสินเฟิงยิ้มและมองไปที่โจถิงท่านยังคิดว่าเซียวเหยียนไม่คู่ควรกับโจซินเออร์อีกหรือไม่ โจถิงไม่พูดอะไรออกมาเขาจะพูดอะไรได้ต่อหน้าสัตว์ประหลาดแบบนี้ สำหรับที่โอเสินเฟิงพูดไว้ก่อนหน้านี้ปัญหาตอนนี้ไม่ใช่เซียวเหยียนไม่คู่ควรกับโจซินเอ๋อแต่เป็นโจซินเอ๋อต่างหากที่ไม่คู่ควรกับเซียวเหยียน ยังไงซะหากเทียบกับพรสวรรค์พิเศษที่น่ากลัวของเซียวเหยียนแล้วโจซินเอ๋อนั้นได้กว่ามาก